สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY สำหรับวันนี้นะผมจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับไดโอดประเภทหนึ่ง ซึ่งมีหน้าที่ลดแรงดันไฟกระชากในวงจรอิเล็กทรอนิกส์ได้เป็นอย่างดีนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้มีชื่อว่า TVS Diode TVS Diode ย่อมาจากคำว่า Transient Voltage Suppression Diode Suppression หมายถึงการปราบปราม Voltage หมายถึงแรงดันไฟฟ้า Transient หมายถึงชั่วคราว หรือระยะเวลาสั้นๆ ดังนั้นนะ TVS Diode รวมกันก็หมายความว่าเป็นไดโอดชนิดหนึ่งที่ทำหน้าที่ปราบปรามแรงดันไฟฟ้าที่มีค่าสูงเกินไปในช่วงระยะเวลาสั้นๆครับสำหรับแรงดันไฟที่สูงๆแม้จะเกิดขึ้นในระยะเวลาสั้นๆ แต่ก็สามารถทำให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่สำคัญๆของเราเนี่ยเกิดความเสียหายได้นะครับ ยกตัวอย่างแรงดันก็อย่างเช่น 1. แรงดันที่เกิดจาก ESD Pulse หรือแรงดันที่เกิดจากการคายประจุของไฟฟ้าสถิต เช่น อุปกรณ์ตัวหนึ่งถ่ายเทพลังงานไปยังอีกอุปกรณ์ตัวหนึ่ง หรืออาจจะเกิดจากมนุษย์ไปสัมผัสกับบอร์ดวงจรก็ได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามไฟฟ้าสถิตไม่ค่อยเป็นอันตรายกับมนุษย์สักเท่าไหร่นักครับ เนื่องจากกระแสของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำมากๆ แต่มันก็เพียงพอที่จะทำให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของเราบางตัวเกิดความเสียหายขึ้นได้ครับ 2. แรงดัน EFT Pulse ก็ถือว่าเป็นรูปแบบของสัญญาณเพารูปแบบหนึ่งนะครับ มีความถี่สูงและเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ อาจจะเกิดจากการเปิดปิดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บางตัว อย่างเช่นการเปิดปิดพวกขดลวดนะพวกมอเตอร์หม้อแปลงรีเลย์ก็สามารถทำให้เกิดแรงดัน EFT ได้ครับ หรือ 3. แรงดันที่เกิดจากไฟกระชาก ก็อย่างเช่นพวกฟ้าผ่าครับ สัญลักษณ์ก็จะมีอยู่ 2 แบบ แบบแรกก็คือแบบทิศทางเดียว ลักษณะก็จะคล้ายๆกับ Zener Diode แต่ก็จะมีความหนาของขอบแขนเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง หลายๆบอร์ดก็ใช้สัญลักษณ์ Zener Diode ไปเลยก็มีครับ แต่ก็เขียนกำกับไว้ว่าเป็น TVS แบบที่ 2 ก็จะเป็นแบบ 2 ทิศทาง สังเกตก็คือจะมีลูกศรชี้เข้าหากัน 2 ฝั่ง วิธีต่อใช้งาน ก็ให้เรานะหันหัวลูกศรต่อเข้ากับไฟบวก วางขนานกับวงจรก่อนที่จะถึงอุปกรณ์ตัวสำคัญ แค่นั้นจบเลยครับ ถ้าเป็นแบบ 2 ทิศทางเราก็สามารถต่อสลับกันได้ ลักษณะการทำงานถ้าหากเรามาดูที่กราฟ เส้นกราฟในแนวแกนตั้งกำหนดเป็นกระแสหรือ I ใหญ่ ส่วนเส้นกราฟในแนวแกนนอนกำหนดเป็นแรงดันหรือ V ใหญ่ ซึ่งในช่วงแรกถ้าหากมีแรงดันเข้ามา แต่ยังไม่มากพอ TVS Diode ก็ถือว่ายังไม่เกิดการทำงานนะครับ เขาจะเรียกว่าอยู่ในช่วง Reverse Stand Off Voltage หรือ VR ก็คือเป็นแรงดันที่ยอมให้โหลดใช้งานได้ปกติทั่วไปนั่นแหละครับ ต่อไปช่วงที่ 2 ถ้าหากแรงดันถึงจุดนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นการทำงานของ TVS Diode เราจะเรียกจุดนี้ว่าเป็นจุด Breakdown Voltage หรือ VBR ครับ แต่ถ้าแรงดันเนี่ยยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไปอีก สังเกตว่ากระแสก็จะถูกขับออกมามากขึ้นเรื่อยๆเช่นกันครับ จนไปถึงช่วงที่ 3 จุดที่ TVS Diode ของเรานะรักษาแรงดันไฟสูงสุดไม่ให้เกินค่านี้ครับ เราจะเรียกจุดนี้ว่าเป็นจุด Clamping Voltage หรือ VC และฝั่งกระแสจุดนี้ก็คือจุดที่ TVS Diode สามารถทนกระแสไฟฟ้าได้สูงสุดในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งเขาจะเรียกจุดนี้ว่าเป็นจุด Peak Pulse Current ครับ หรือ IPP ถ้าเรานำค่าแรงดัน VC คูณกับค่ากระแส IPP ก็จะได้ค่าวัตต์ที่ TVS Diode ตัวนั้นๆทนได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ค้นหาในช็อปออนไลน์ดูนะครับ ว่าเขานิยมใช้เป็นตัวไหนกัน ตัวนี้ละกันครับ ขายได้ทั้งหมด 631 ชิ้น ก็จะเป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะครับ นั่นก็คือ 1.5 KE หรือ 1,500 วัตต์ กระแสสูงสุดมีให้เลือก 3-4 แบบ ส่วนแรงดัน VC เขาไม่ได้ระบุไว้นะครับ เดี๋ยวลองเลื่อนลงมาดู อ๋อ เนี่ย Data Sheet มีอยู่ 3 ตัว ตรงนี้ก็คือค่า VR เป็นแรงดันที่ TVS ยังไม่ทำงานนะครับ เรียกง่ายๆว่าเป็นแรงดันที่โหลดใช้งานกันละกันครับ นี่ก็คือ VBR แรงดันเริ่มต้น นี่ก็คือ VC นะ แรงดันสูงสุด และนี่ก็คือ IPP กระแสสูงสุดครับ เพราะฉะนั้นกระแสสูงสุดให้มาดูตรงนี้นะครับ ส่วนตัวเลขด้านบนตรงนี้ ไม่ใช่นะครับ เขาเอามาจากตรงไหนเอ่ย อ๋อ น่าจะมาจากเป็นเลขรุ่นครับ ตรงนี้เป็นเลขรุ่นนะครับ ไม่ใช่การทนกระแส นี่ไงครับ 20 นี่ 19 นี่ 30 นี่ 28.5 นี่ 51 นี่ 48.5 น่าจะบ่งบอกถึงแรงดันตรงนี้มากกว่า เพราะฉะนั้นนะก่อนซื้อเพื่อนๆต้องดูให้ดีๆก่อนละกันนะครับ สำหรับอาการเสียของ TVS Diode ก็แบ่งได้ในหลายๆกรณีครับ อย่างเช่น 1. การลัดวงจร ลัดวงจรก็คือมันจะนำกระแสมากเกินไป ไฟไปไม่ถึง IC ถ้าวงจรดีๆหน่อยก็ฟิวขาดครับ 2. วงจรเปิด ก็คือมันไม่สามารถทำหน้าที่ปกป้อง หรือป้องกันแรงดันไฟเกินได้ พูดง่ายๆก็คือเหมือนไม่มีมันในวงจรครับ 3. กระแสรั่วไหล อาการของมันก็คือไฟอาจจะไปเลี้ยง IC ไม่พอนะครับ บางทีก็ติดบ้าง บางทีก็ดับบ้าง ไว้ใจไม่ค่อยได้ครับ เขาก็เลยเรียกว่ามันรั่ว เหมือนคนรั่วนั่นแหละครับ ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ตอบสนองไฟกระชากได้เร็วมากๆ ปกติก็อยู่ในระดับมิลลิวินาที เบอร์ดีๆก็ไประดับนาโนได้เลยครับ ถ้าหากเป็นอุปกรณ์ SMD ตัวเล็กๆ โค้ดรหัส MDD ก็เจอบ่อยนะครับ โค้ดรหัส BM ก็มี ถ้าแบบนี้รู้เลยนะครับว่าเป็น TVS บางทีก็ไม่บอกแต่มีสัญลักษณ์อยู่ใต้ปิ้น เพื่อนๆก็อาจจะสงสัยว่าถ้าไม่ใส่ตัวนี้ได้ไหม ตอบว่าได้นะครับ ไม่มีมันก็ถือว่าไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับวงจร ถ้าเปรียบเทียบก็คือเหมือนเราขับรถแต่ไม่มีประกันภัย เวลาถูกชนมามันไม่มีใครช่วยซ่อมอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะพูดถึง TVS Diode ไว้เท่านี้ก่อน เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ตามรับชมครับ